ก็อบอกว่าขับแล้วให้โตูบอกสองฮิตแล้วเนี่ยทขามานั่งเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะสิงหาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ได้ดูจิโจเดี๋ยวจะพาไปดูคนนี้ที่นี่พี่หยันี่เอฟซีมาเนี่ยเอฟซีอยากดูแบบเนี่ยพี่หยันเนี่ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ทำเลย นะครับพี่ cái này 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 ครับถ้ามาฉี หอยรอบลืมไทยคอยรอบคอยรอบคอยรอบลืมไทยคอยรอบหนึ่งคอยรอบหนึ่งลืมไทยทำอาชีพเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไงเคยดูไหมเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมจ้าเด็กเคยเห็นไหมเฮ้เป็นไงเป็นไงตาเป็นไง ได้ดีรอได้ละเป็นไงดีเดี๋ยวรอดูอ้อมันมันภาพมันมันจากชินโจมาทุกคนเดี๋ยวดูตามาชีครับท่านผู้ชมดูเรียบร้อยโอ้โอเคไปตบมือ ท่าหมาจีอะนี่อ้อออามาเมื่อกี้ท่าหมาเมินปกติมีท่าหมาชีท่าหมาเมิอนอเรียกเสียงอะปวดท้องเลยอะเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอืมไม่ดูแล เฮ้ยจีน่าโอ้ยเฮ้ยคุณโดนจีน่าหมดเลยคุณพวกคุณโดนจีน่าหมดเลยโอเคโอเคตรงมือครับตรงมือหน่อยขอเสียงตรงมือหน่อยครับประหยัดมีมีท่าหมาชีท่าหมาเมินแล้วก็ท่าจีน่าจีน่าหมาโอนหมดโอนไปมีท่าหมาชีท่าแรกแล้วก็ท่าหมาเมิน แล้วก <laughs> <Warm et Liberty nowadays> ็ถ <worries> hey, <ok> ้าชี้หน้าหมาข้าหมอไม่รับโรถเก่งเลยรถเก่งเลยเฮ้ยเอารถอยู่ได้ไงอ่ะมันสะบัดเป็นเลขแปดแล้วนะพี่เอารถอยู่ได้ไงแจวอ่ะผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้พี่แจวอ่ะสุดยอดพี่สุดยอด